การก่อสร้างถนนเชื่อมโยงเส้นทางจากบ้านน้ำพุร้อน อำเภอบ้านเก่า ชายแดนด้านจังหวัดกาญจนบุรี ลัดเลาะไปตามภูเขาในประเทศพม่า ระยะทางกว่า สองร้อย กิโลเมตร สู่บริเวณที่คาดว่าจะเป็นสถานที่ก่อสร้างโครงการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกและนิคมอุตสาหกรรมทวาย ในเขตตำบลนาปูเล ห่างจากเมืองทวายประเทศพม่าประมาณ สิบ กิโลเมตร ดำเนินการโดยบริษัทอีเตัลไทย เดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน บริษัทเอกชนด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์จากประเทศไทยมากว่า สอง ปีแล้ว ถนนสายนี้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการสำรวจและเตรียมพื้นที่เพื่อเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์เชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยและพม่าในความร่วมมือในการก่อสร้างโครงการระดับเมกะโปรเจกต์ที่เมืองทวาย ด้วยความหวังว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจแห่งใหม่เชื่อมโยงการคมนาคมที่สำคัญของภูมิภาคอาเซียนในอนาคต
This is to be the product of the factory will be for the computer part, right? For the garment, for the cosmetic, for the food processing. This will be light industry.
แผนผังและแบบโครงการก่อสร้างท่าเรือทวายและนิคมอุตสาหกรรมบนพื้นที่กว่า
thirty-three
สองร้อยห้าสิบ
megawatt.
ตารางกิโลเมตร ที่บริษัทเอกชนไทยได้สำรวจและเตรียมการล่วงหน้ามากว่า สอง ปี เสร็จสิ้นและพร้อมก่อสร้างแล้ว ทั้งในส่วนการ
Factory will be
แบ่งพื้นที่
for the computer part,
ก่อสร้างโรงงานถลุงเหล็ก
right? For the
โรงกลั่นน้ำมัน
garment.
ระบบสายพานประกอบชิ้นส่วนอัตโนมัติ และโรงงานด้านปิโตรเคมี แต่ยังคงต้องรองบประมาณและการอนุมัติในระดับนโยบายจากทั้งฝ่ายพม่าและฝ่ายไทย และที่สำคัญคือการสนับสนุนการลงทุนจากรัฐบาลญี่ปุ่นที่คาดว่าจะมีมูลค่ากว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท ดูเหมือนว่าชาวพม่าในแถบเมืองทวายยังคงไม่ทราบรายละเอียดในการก่อสร้างมากนัก และยังคงต้องรอความชัดเจน ทั้งในเรื่องของการย้ายไปอยู่ที่แห่งใหม่ หรือแม้กระทั่งค่าตอบแทนจากการเวนคืนที่ดิน
ရှုမဲ့ဆိုတော့ပြုတ်လို့လည်းမရဇက်ဖြစ်လို့မရဆိုတော့
คุณเทียนเอเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวในพื้นที่บอกว่า
သူတို့ တကယ်က ပြည့်တော့မ စီတော့ ဆိုတာပဲ
เธอได้ยินข่าวลือแทบจะทุกวันว่าในหมู่บ้านของเธอนั้นอยู่ในเขตการก่อสร้างโครงการ
အဲ့တော့ မျိုးမျိုးပဲကြား နေရတော့ပဲ ကျွန်မ တို့လည်း လည်း လည်းစနေမ စောကြမဲတော့ သူတို့စိ
และอาจจะทำให้เธอต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนมากนัก
ည မရှုမဲ့ဆို တော့ပြုတ်လို့လည်းမရ ဇက်ဖြစ်လို့မ ရဆိုတော့
และเธอยืนยันว่า หากไม่ได้ค่าตอบแทนมากพอ
သူတို့ တကယ်ကပြည့်တော့ မစီတော့
เธอก็คงจะปฏิเสธที่จะย้ายออกไป
ဆိုတာပဲ အဲ့တော့ မျိုးမျိုးပဲကြားနေရတော့ပဲကျွန်မတို့လည်း
ขณะที่โซเมช่างซ่อมจักรยานยนต์บอกว่าที่ดินและบ้านของเขานั้นอยู่ริมถนนหลักอยู่แล้ว
အခု ကျွန်တော်တို့တွေ ကတော့အခု ဟို လမ်းမနားမှာ အခုဟို ဖြစ်နေတယ် ဆိုတော့လေ အခုဒီနေရာလေးရောက်အောင်ကိုမှ
และเป็นทำเลที่ดีสำหรับการทำธุรกิจ แต่หากย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วอยู่ในทำเลที่ไม่เอื้อ
တန်ဖိုး ကြီးကြီးနဲ့ ပေးဝယ်ထားတာတွေ ကိုကမို့ အခု ရေရှည်လှုပ်ရှားဖို့တာပေါ့နော်
ธุรกิจซ่อมจักรยานยนต์ของเขาคงไม่สามารถดำเนินต่อไปได้แน่นอน
အခုက အဲ့ဒါလေးကို ရောင်းပြပြီး ကိုကတောထဲ မှာလို့ စီးပွားရေးဘလို့မှ ကိုမိန်းလမ်းမှာဆိုမိန်းလ
ตัวแทนบริษัทอีเตัลไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดย้ำว่าขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมพื้นที่ การศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม การทำแผนโครงการ รวมทั้งการประเมินค่าชดเชย ขณะเดียวกันก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านได้ตระหนักถึงโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต
Over there we construct for the houses
แต่ในส่วนราย ละเอียด ของการย้ายหมู่บ้านนั้น
for them all,
ขึ้นอยู่กับ
one by one,
นโยบายของทางการพม่าครับ
one by one. Uh, we don't know because this is upon the government plan. Upon the government plan, we follow and cooperate well.
การก่อสร้างเจดีย์ในชุมชนชาวพุทธสำหรับชาวพม่านั้นอาจจะเป็นอีกทางหนึ่งสำหรับการสร้างความเชื่อมโยงและสร้างมิตรภาพกับชาวบ้านในพื้นที่ แต่สำหรับผู้ดำเนินโครงการขนาดยักษ์แห่งนี้แล้ว ยังคงมีงานหนักที่รออยู่ข้างหน้าทั้งในด้านศักยภาพการลงทุน การพัฒนาพื้นที่กว่าที่จะเนรมิตโครงการเมกะโปรเจกต์แห่งนี้ให้แล้วเสร็จตามแผนที่วางไว้ได้ พินิจการณ์ ตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานจากกรุงวอชิงตันครับ